สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับมาดามปวกอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะ มาดามปวกจะมาพาท่านผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการล้วงลับกับภาษาไทยค่ะ ค่ะ แล้วสำหรับสาระภาษาไทยในวันนี้ก็คือ เหตุการณ์สำหรับท่านผู้ชมที่สมมุติว่ามีเพื่อนนะคะที่เป็นชาวต่างชาติ แล้วเกิดไม่รู้ภาษาไทยของเราเลย เราจะมาดูเหตุการณ์สมมุติกันเลยค่ะ
Hello, excuse me.
ลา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  มารวมร้องเพลงกอไก่ กอไก่ตื่นออกไข่แต่เช้า ขอไข่ในเล้ามีลูกน้อย คอขวดใส่น้ำดื่มบ่อยบ่อยๆคอควายออกไปไถนา คอคนตื่นทำงานแต่เช้า คอระฆังเสียงดังก้องมา งองูมีพิษร้ายหัวใจกล้า จอจานเอาไว้ใส่อาหาร ลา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  มารวมร้องเพลงกอไก่ ชอชิงเสียงไพเราะจับใจ ชอช้างช่วยลากซุงท่อนไม้ สอโซล่ามเอาไว้สัตว์ดุร้ายชอเชอต้นไม้คู่กัน ยอหญิงสวยทั้งกายและใจดอชดาสวมหัวไว้รายรำตอปะตักปักวัวควายให้เชื่อฟังทอทานไว้วางพระพุทธรูปทอมุนทอผิวสวยหน้าขาวทอผู้เท่าอยู่ใกล้แล้วอบอุ่น นอนแนนอยู่วัดบำเพ็ญบุญดอเด็กไว้น่ารักสดใส ต่อเต่าเชื่องชาแต่ภาพเพียง ทอถุงใส่ของได้มากมายทอทหารช่วยปกป้องรักษาไทยทอธงพื้นนี้คือประเทศไทย ลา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  ลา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  มารวมร้องเพลงกอไก่ นอหนูสัตว์น้ำเชื้อโรคร้ายบอใบไม้ช่วยให้ความร่มเย็น ปลอปลาอยู่ในน้ำสวยงามเด่นพอพึ่งช่วยให้น้ำหวานฟอฟ้าครอบปิดอาหารไว้ พอผ่านใส่ธูปเทียนดอกไม้ ฟอฟันเคี้ยวอาหารให้กลืนง่ายพอสำเภาคนส่งสินค้า มอมาวิ่งเร็วทันใจ ยอยักษ์เขี้ยวยาวตัวโต รอเรือจะพาลอยข้ามน้ำได้ลอลิงชอบปีนป่ายต้นไม้ วอแหวนให้เธอสวมไว้ สอสลาพักกายหายร้อน สอฤาษีจำศีลและเป็นครูสอนสอเสือนั้นสัตว์ดุร้ายหอหีบใส่เสื้อผ้าเก็บไว้ลอจุลาว่าวไทยล่องลอยออ่างเลี้ยงไว้ปูปลาหอยคอนกฮูก น้ำตาโตลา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  ลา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  ลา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  มารวมร้องเพลงกอไก่
เอาละค่ะ ฟังเพลงจบกันแล้ว คราวนี้มาทบทวนเนื้อหาสาระกันหน่อยนะคะ
พยัญชนะไทยมี 44 ตัว กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน ฆอระฆัง งองู จอจาน ฉอฉิ่ง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชฎา ตอปักตัก ฐอฐาน ธอมณโฑ ฒอผู้เฒ่า ณอเณร ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ธอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน ภอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ศอศาลา ษอฤๅษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง ฮอนกฮูก
แล้วเขาสองคนจะรู้หรือเปล่าคะว่าในโปสเตอร์อะคืออะไร แล้วใครกันนะที่จะช่วยซูซี่กับริดสีดวงได้ เราไปชมกันเลยค่ะ
สระในภาษาไทยประกอบไปด้วย สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู สระเอะ สระเอ สระแอะ สระแอ สระโอะ สระโอ สระเอาะ สระออ สระอั่ว สระอัว สระเอียะ สระเอีย สระเอือะ สระเอือ สระเอะ สระเออ สระอำ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย สระเอา ฤ รือ ลึ ลือ
What? Oh, I don't know. แล้วท้องป้ายอีกหนึ่งแผ่นมันคืออะไร จะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ เราไปชมกันเลยค่ะ Hello, excuse me.
วรรณยุกต์ไทยมีทั้งหมดสี่รูปห้าเสียง ได้แก่ เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี เสียงจัตวา ตัวอย่าง กา ก๋า ก้า ก๊า ก๋า
สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปเที่ยวก่อน แล้วพบเจอกันอาทิตย์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ